คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนพร้อมกันครับ สายต่อไปเป็นสายของพี่ฝนดำเนินสะดวกนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้หนึ่งเรื่องที่พี่ฝนนำมาฝากพวกเราก็คือตั้งชื่อเรื่องว่าของแถม
จ้ะ
เรื่องเป็นยังไงครับ เชิญครับ
ค่ะก็สวัสดีอ่าขบวนการอ๋อไม่ใช่ขบวนการดิชาวโลกน้องฮู้ก่อนเนาะ
ครับผม
<laughs> ติดขบวนการก็คืนเผาผีนะคะอ่าวันนี้ได้ถ่ายทอดมาจากอ่าคุณสามารถนะน้องสามารถ
ครับ
น้องสามารถบอกเล่าเรื่องราวให้เนี่ยอ่าให้ฟังเนี่ยก็คือย้อนไปเมื่อประมาณสามปี
ครับ
คือน้องเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในหน้าที่อ่ามูลนิธินะคะ
อือฮึ
ก็ไปศึกษากับรุ่นพี่อยากจะเป็นจิตอาสา
ครับ
วันนั้นบังเอิญมีงานล้างป่าช้าสามารถบอกว่าก็ไปทำไปดูอ่าวิธีการขุดขึ้นมาทำอะไรบ้างยังไงก็ตามอ่าเราซื้อเราตัวไปนะคะสามารถบอกว่าวันนั้นน่ะทำงานจนเหนื่อยอ่ะแล้วก็ช่วยพี่ๆเขาเก็บของอะไรต้องจัดวางตรงไหนก็ช่วยกันทำตามหน้าที่ที่รับมอบหมาย
อืม
สามารถบอกทำจนกระทั่งอ่าเย็นแล้วอะค่ะจนกระทั่งพี่ๆเขาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปอ่าที่ตัวนะให้เอาของอะที่วางไว้ตรงเนี้ยเอาขึ้นไปอ่าไว้ท้ายรถนะแล้วเดี๋ยวจะไปทำพิธีต่อที่ตัวเพราะของบางอย่างเนี่ยต้องทำพิธีส่งคืนเขาสามารถก็จะเตรียมตามที่รุ่นพี่บอกบังเอิญว่าช่วงจังหวะที่กำลังจะอ่าขึ้นรถสามารถบอกเดินไปไปหยิบของชิ้นสุดท้ายนะคะขึ้นมาเก็บบนท้ายรถกระบะบังเอิญเหลือบไปเห็นเหรียญมันเป็นเหรียญอ่าคล้ายๆเหรียญวงนะคะคล้ายๆเหรียญจีนสมัยก่อนนะคะ
ครับ
สามารถบอกเออมันสวยดีก็ไม่ได้คิดอะไรก็เก็บกลับมาแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่เขาที่ตัวก็ใส่กระเป๋าเสื้อไว้สามารถบอกว่าวันนั้นน่ะก็ทำงานจนเหนื่อยจนกระทั่งกลับมาบ้านก็ไม่ได้ถามพี่เขาว่าไอ้เหรียญจีนที่เจอเนี่ยต้องไว้ที่ไหนอะไรยังไง
อืม
ก็เลยเอาวางไว้ที่ห้องก่อนคราวนี้ก็ผ่านไปได้ประมาณ สามสี่ วัน
ครับ
ก็ยังไม่ได้หยิบเหรียญอันนี้นะคะกลับไปให้พี่เขาว่าจะถามขอนะคะพูดง่ายๆว่าเออเก็บไว้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นแล้วมันแปลกดีปกติเคยเห็นเหรียญแบบเนี้ยแต่มันไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็เลย
อืม
จะถามแต่ก็ยังไม่ได้ถามสักทีค่ะคุณนัท
ครับ
สามารถก็ลืมเรื่องนี้ไปจนกระทั่งมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับเขาแล้วก็แฟนสามารถบอกว่าเหตุการณ์แรกเลยก็คือวันนั้นน่ะดึกละต้องไปรับแฟนที่โรงงานนะนะคะก็โทรเข้าไปบอกแฟนว่าเดี๋ยวจะเข้าไปสั่งอาหารในร้านใกล้ๆโรงงานน่ะนะคะที่เปิดไว้นั่งรอแล้วกันถ้าน้องออกมาน้องก็ออกมานั่งกินได้เลยเพราะว่าเหลือประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็คงจะพอดีกัน
ครับ
สามารถก็เดินไปที่ร้านอาหารแห่งเนี้ยแล้วก็ไปสั่งอาหาร อ่าน้องคนที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ผู้ช่วยอะค่ะก็เดินมารับออเดอร์เสร็จแล้วก็ถามว่าพี่แล้วเอ่อพี่ผู้หญิงที่เดินมากับพี่เขาไม่กินแล้วหรอเห็นเดินกลับไปรอที่รถ
อืม ครับ
สามารถบอกอืมแฟนเลิกมาแล้วเหรอเอ้าไม่กินเหรอเห็นหรือว่าไงไม่รู้สิแต่เห็นมีพี่ผู้หญิงอะเดินตามพี่เข้ามาแล้วก็เดินออกไปนั่งรออยู่ที่ในรถอะค่ะ
อืม
สามารถก็มองที่รถก็ไม่เห็นมีอะไรก็เลยโทรหาแฟนเนี่ยนะคะว่าเออน้องออกมาหรือยังเห็นน้องที่อยู่ที่ร้านอาหารเนี่ยเขาบอกว่าน้องอะเดินไปรอที่รถขึ้นมากินเลยกับข้าวเดี๋ยวเขาก็ยกมาแล้วเดินตามมาตอนไหนไม่เห็นแฟนของสามารถก็ตอบกลับมาว่ายังไม่ได้ออกจากโรงงานเลยนะ
ครับ
ยังอยู่ในโรงงานอยู่เลยรอแป๊บนึงเขาคงจะตาฝาดหรือเปล่าสามารถก็เออคงคิดว่าคงจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแฟนเขายังไม่ได้ออกมาก็คงจะไม่ใช่ก็ลืมเรื่องนี้ไป
อืม
ผ่านไปประมาณได้ประมาณเกือบครึ่งเดือนค่ะสามารถบอกวันนั้นก็เหนื่อยแล้วมีเคสงานที่ต้องออกไปช่วยพี่เขาเพราะเกิดอุบัติเหตุเขาก็ไปทำเรื่องทำราวช่วยกันพาผู้ประสบภัยนะคะเหตุเนี่ยที่ว่าโดนรถชนเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล
ครับ อืม
แล้วก็กลับมาพอเปิดประตูห้องเข้ามาเข้าไปที่ห้องนอนก็เห็นแฟนนอนหันหลังให้ก็ไม่อยากจะเรียกนะคะ
ครับ
ว่ากินข้าวหรือยังอะไรหรือยังอะไรเงี้ยเพราะตั้งแต่เย็นก็ไม่ได้โทรหาเลยสามารถบอกก็เข้าไปอาบน้ำตามปกติล้างหน้าแปรงฟันที่อ่างล้างหน้านะคะ
อืม
พอล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเลยเสร็จก็กะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะไปอาบน้ำ
ครับ
เงยหน้าขึ้นมาก็มองที่กระจกตรงอ่างล้างหน้าค่ะเหมือนกับมีผู้หญิงเดินเดินผ่านไปที่กระจกนะคะก็คิดว่าอ้าวแฟนน่าจะลงไปทำอะไรข้างล่างหรือไปหาน้ำดื่มหรือเปล่าก็ยังไม่ได้เอะใจก็ไปเปิดฝักบัวอาบน้ำสามารถบอกกำลังอาบน้ำแบบเพลินๆเลยค่ะล้างหน้าล้างตาแต่พอลืมตามาแล้วเราเปิดฝักบัวเนี่ยเหมือนก็มีละอองน้ำนะก็คุณมันก็มัวๆสามารถบอกเหมือนกับมีคนเนี่ยอยู่ตรงหน้าค่ะเขาก็ตกใจรีบปิดฝักบัวแล้วก็มองรอบๆตัวก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบภาพตัดหรือภาพหลอนที่ว่าอ่าผู้ประสบเหตุเมื่อเย็นเนี้ยติดตาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเป็นเด็กใหม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
คิดอย่างนั้นนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรก็อาบน้ำต่อแล้วก็ยกมือพนมบอกว่าอ่าถ้ามีอะไรขึ้นมาอย่าตามมาหาผมนะไม่ว่าอะไรแล้วแต่ก็ขอให้พี่ปลอดภัยแล้วกันเพราะว่าเขายังอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
สามารถก็กลับเข้ามาแล้วก็มองแฟนตัวเองอีกครั้งนึงก็เห็นเหมือนนอนหลับสนิทเหมือนเดิม
ครับ
คิดในใจว่าทำไมเดินลงไปข้างล่างกลับขึ้นมาแล้วนอนปกติเลย
อืม
ทำไมไม่มีอาการเหมือนกับว่าเออเราเข้ามานอนแล้วทักทายอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านไปอีก พอผ่านไปได้ประมาณ สามถึงสี่ วันก็นึกถึงเหรียญจีนนั้นได้
ครับ
ก็เลยถามถามแฟนว่าน้องเห็นเหรียญที่พี่วางไว้บนโต๊ะหัวนอนนี่ไหมอะไรเงี้ย
อา
อ่าแฟนเขาก็บอกว่าอ๋อเหรียญจีนโบราณน่ะเหรอเห็นเห็นพี่หนูเอาเก็บไว้ในลิ้นชักนั่นแหละสวยดีนะพี่จะเอาไปไหนเอามาจากไหนอ่ะ สามารถบอกอ๋อเดี๋ยวจะไปถามพี่เขาที่ตัวว่าเอาเก็บมาได้ไหมพอดีว่าไปล้างป่าช้าแล้วเจอมา
อืม
แฟนเขาก็ตกใจแล้วก็เลยบอกว่าพี่เก็บอะไรของพวกนี้มาไม่ดีนะเดี๋ยวดีไม่ดีอ่ะไอ้ที่มาด้วยอ่ะมันจะไม่ใช่แค่เหรียญมันจะเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย
อื ม
สามารถก็บอกโอ้อย่างงมงายเลยไม่มีหรอกมันก็แค่เป็นเหรียญนะจะเป็นเหรียญเก่าตกอยู่แล้วไม่มีใครเห็นน่ะ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปถามแล้วกันอ่าอยู่ในลิ้นชักก็ดีแล้วแหละแต่วันนี้ไม่ได้เข้าไปก็เดี๋ยววันไหนเข้าไปแล้วก็หยิบไปแล้วกัน
อืม
ก็ลืมเรื่องเหรียญนี้ไปอีกจนกระทั่งอ่าผ่านไปแฟนของสามารถเองมาเล่าให้ฟังว่า เขาฝันแฟนเนี่ยนะคะฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงอ่ะมาเรียกมาเรียกตัวเขาเลยนะคะว่าอ่าเดี๋ยวให้พาไปที่ที่หนึ่ง
ครับ
แฟนของสามารถก็ถามว่าจะให้พาไปที่ไหน แล้วรู้จักกันด้วยเหรอเพราะจำได้ว่าไม่เคยรู้จักอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะให้พาไปที่ที่หนึ่งแฟนสามารถก็ไปเหมือนกับขี่มอเตอร์ไซค์พาผู้หญิงคนนี้ไป พอไปถึงที่ที่หนึ่งอ่ะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆพวกสุสานเหมือนกับมีงานอะไรสักอย่างนึงในสุสานไม่ทราบนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็จูงมือพาเข้าไปพอพาเข้าไปเสร็จสักพักหนึ่งอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ก็หยิบไม้ขึ้นมาแล้วก็ตีมาที่ขาของเมียสามารถนะคะ
อืม
จนเขาตกใจแล้วก็สะดุ้งตื่นนะคะแล้วก็เลยเล่าให้อ่าสามารถฟังสามารถก็บอกว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคิดมากไปหรือเปล่าแล้วจำได้ไหมว่าฝันอย่างเงี้ยมากี่ครั้งแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แฟนสามารถก็บอกว่า ครั้งเดียวพี่ตั้งแต่เป็นผัวเมียกันมาเนี่ยหนูไม่เคยฝันอะไรน่ากลัวขนาดนี้เลยนะครั้งเนี้ยครั้งเดียวเลยที่ฝัน
อืม
สามารถก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าไงก็ไปทำบุญตักบาตรแล้วกันจะได้สบายใจแล้วก็รดน้ำมนต์ด้วย
ครับ
ถ้าว่างวันไหนเดี๋ยวค่อยไปทำสังฆทาน ก็พูดกันไปผ่านไปได้อีกสองวัน แฟนของสามารถก็มาเล่าเหมือนเดิมเนี่ยค่ะเล่าแบบเนี้ยว่า ผู้หญิงคนเดิมเลยค่ะเขาพยายามจะเข้ามาทำร้าย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาก็จะตีอยู่ที่ขา เหมือนกับว่า
อืม
จะสั่งสอนอะไรสักอย่างพูดอยู่อย่างนั้นนะคะว่าจะสั่งสอนให้มึงหลาบจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
พูดเหมือนกับแบบเป็นคนพูดไม่ค่อยชัดเหมือนพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด แฟนของสามารถบอกกลัวมากชั่วโมงนั้นกลัวแล้ว ก็เลยบอกสามารถว่าถ้าหยุดแล้วเนี่ยให้พาไปทำสังฆทานทีได้ไหม แล้วก็อยากจะให้พาไป ทำที่ไหนก็ได้ที่แบบ ศรัทธาหนักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากฝันแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
สามารถก็บอกเอางี้ละกันก็เดี๋ยวเอาหูอ่ะ เอาไปเหน็บไว้ที่เสื้อ แล้วก็หรือไม่ก็ถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวไปเลี่ยมแล้วแขวนคอให้
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าไปตัวเนี่ยเดี๋ยวจะถามพวกรุ่นพี่ให้ละกันว่าฝันประเภทแบบนี้มันหมายถึงยังไงอะไรเงี้ยเพราะพี่ยังไม่ได้เข้าไปที่มูลนิธิเลย
อืม ครับ
แฟนของสามารถก็บอกเอาเพียงก็ได้ก็เอาหูที่สามารถให้แล้วก็ไปเหน็บไปที่เสื้อ แล้วก็ติดตัวไว้ตลอด
อา
จนกระทั่งวันนั้นสามารถเข้าไปที่มูลนิธิ ก็ได้โอกาสก็เลยถามว่าเออพี่ผมมีเรื่องแปลกๆจะเล่าให้ฟังเอ่อเมียของผมนะฝันฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงอะมาหาแล้วก็มาทำร้ายมาตีขา แล้วก็พูดทำนองเหมือนกับแบบจะสั่งสอนอะไรสักอย่างนี่แหละที่เมียผมเล่าให้ฟังนะ มันหมายถึงอะไรหรือเปล่า รุ่นพี่ก็บอกว่าอ๋อมันก็มีสองอย่างคือหนึ่ง อาจจะมีใครเข้ามาเตือน
อืม
มาเตือนมาอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะไปประสบไปพบเจออะไรมาแล้วเขาตามมาบอกอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ครับ
ฝันแบบนี้เหมือนเขาเตือน
<clears throat>
หรือสองแฟนเองอาจจะนอนคิดมากไปหรืออะไรไปก็ฝัน แต่ไม่น่าจะใช่อย่างที่สองนะเพราะเอ็มบอกฝันเหมือนเดิมๆใช่ไหมสามารถบอกใช่
ครับ
ฝันแบบเนี้ยสองสามครั้งละผมก็เลยให้ฮูว่าที่พี่ให้ผมไปอ่ะติดตัวไว้แล้วก็พาไปทำบุญละไปทำสังฆทานด้วย
อา
รุ่นพี่ก็เลยถามว่าไอ้มาดถามจริงๆนะ วันที่ไปอ่าขุด อ่าหลุมศพนะคะไปทำพิธีล้างป่าช้าน่ะ ได้เข้าพิธีล้างหน้าแล้วก็ถอนทำพิธีถอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลับมาแล้วเนี่ยทุกคนน่ะต้องให้เหล่าซือเหล่าตัวน่ะทำพิธีถอนแล้วก็ปัดรังควานอะไรเงี้ย
อา อ๋อ ครับ
ค่ะ คราวนี้สามารถก็บอกว่า อ๋อไม่อะพี่พอดีผมกลับมาแล้วเนี่ยผมก็เก็บของอะไรเสร็จเลยเสร็จแล้วเนี่ยเอาของลงจากรถแล้วเนี่ยผมก็ขับบ้านเลยผมก็ไม่รู้ว่าว่าต้องเข้าพิธีอะไรอีกอะไรเงี้ย เออวันนั้นนะกูจะถามตั้งนานแล้วก็ลืมลืมพี่ว่านะเพราะว่ามัวแต่ยุ่งๆกันแล้วก็เตรียมของด้วยเองยังไม่ได้ทำพิธีใช่ไหม ใช่ใช่พี่เออพี่มีเรื่องนึงสามารถบอก ผมเก็บเหรียญจีนอะไรสักอย่างมันเป็นเหมือนเหรียญโบราณนะพี่
อืม
ผมเห็นแล้วมันสวยดีผมก็เลยเอาใส่กระเป๋าเสื้อเอากลับไปบ้านวันนี้ผมไม่ได้เอามาผมลืมผมว่าจะมาให้พี่ดูอ่ะผมก็ไม่ได้เอามาให้ดูสักที
ครับ
ผมจะถามว่าผมเก็บไปได้ไหมหรือว่าต้องคืนกับใครอะไรอย่างเงี้ย รุ่นพี่ก็เลยมองหน้าว่าไอ้มาด กว้างเบาเหรียญนะนะรีบเอามาให้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาถามเหล่าซือเขาเขาจะได้ดูให้
อืม
ของอะไรก็ตามนะที่อยู่ที่นู่นนะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่แม้แต่ที่เกิดเหตุ เจอเจอของอะไรหล่นแล้วแต่
ครับ
ต้องใส่ถุงแล้วก็เอามาคืนเพราะบางครั้งเนี่ยเขามีเจ้าของ
อืม
สามารถพอได้ยินก็บอกโอเคพี่ได้เลยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเหรียญจีนมาให้พี่แล้วพี่เอาไปถามเราซื้อทีนะว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ว่าแล้วทำไมมันมีอะไรแปลกๆผมเห็นอะไรบางอย่างในห้องน้ำนะเหมือนมีผู้หญิงเดินบ้างอะไรบ้างผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะพี่
อืม
เออนะพี่พูดนะผมกลัวเลย รุ่นพี่ก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวมานี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราซื้อว่างอ่ะเองก็ไปทำพิธีถอนแล้วก็ปัดรังควานซะอะไรที่ไม่ดีจะได้ไม่ตามไปบ้านอะไรเงี้ย พอถึงเวลานั้นรุ่นพี่ก็พา สามารถเนี่ยไปหาเราสื่อเพื่อทำพิธีปัดรังควานแล้วก็กินน้ำมนต์นะคะ
อืม
สามารถกลับไปสามารถบอกวันนั้นอาบน้ำอาบท่าเสร็จน่ะก็บอกกับเมียตัวเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเหรียญจีนนี้ไปให้อ่าเราซื้อเขาเพราะว่าเห็นรุ่นพี่บอกว่าของอะไรก็ตามอ่ะที่เอามาเนี่ยต้องเอากลับไปคืนก่อนเก็บได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เมียสามารถก็บอกว่าโอเคเลยพี่ดีเลยหนูก็กลัวกลัวว่าเดี๋ยวเผื่อมีอะไรที่ตามมาที่หนูบอกพี่อ่ะเนี่ยมันจะแถมมากับไอเหรียญนี้เปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เอออย่าเพิ่งคิดมากนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไป สามารถบอกคืนนั้นนอนไปได้ประมาณ ดูนาฬิกาประมาณตีหนึ่งตีสองอะค่ะเหมือนลงไปกินน้ำแล้วขึ้นมานอนบนห้อง เขามีความรู้สึกว่าเขาเองบอกเขาไม่ได้หลับนะคุณนัท
ครับ
เขาเห็นเหมือนมีใครสักคนหนึ่งอะ กำลังก้มๆเงยๆอยู่ตรงหัวนอนนะคะ
อ้อ
เมื่อจะค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่ง สามารถบอกเขาขยับตัวไม่ได้อะไรไม่ได้เลยนะ จะหันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้แต่เขาชำเลืองอะ ระดับหางตาของเขาอะ
ครับ
เขาเห็นเป็นลักษณะผู้หญิงใส่เสื้อขมุกขมัวมากค่ะจากแสงไฟสลัวๆที่ตามไว้นะคะ กำลังก้นก้มๆเงยๆแล้วก็เหมือนค้นอะไรสักอย่างหรือเหมือนพยายามจะเปิดลิ้นชักอะค่ะแต่ทำไม่ได้
ครับ
สามารถบอกชั่วโมงนั้นกลัวมาก อยากจะบอกว่าใช่เมียตัวเองไหมอยากจะเรียกชื่อหรือสักอย่างแหละว่าหาอะไรใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไม่ได้ พอสักพักเดียวค่ะคุณ เหมือนก็มีเสียงเรียกอะค่ะ พี่มาศพี่มาศอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
เขาก็สะดุ้งพอสะดุ้งปุ๊บเขาก็บอกว่าน้อยน้อยเรียกพี่เหรอใช่ก็หนูเห็นพี่เป็นอะไรไม่รู้อึกอักอึกอักอยู่งั้นน่ะ
ครับ
ก็เลยเรียกฝันหรือว่าอะไร พอสามารถนึกได้ก็บอกอ๋อเปล่าเปล่าเปล่ากลัวเมียจะกลัวค่ะก็ไม่กล้าพูดอะไร
อืม
จนกระทั่งถึงเช้าสามารถบอกวันนี้ไม่ลืมแล้วพี่ผมหยิบเหรียญอันนั้นน่ะใส่กระเป๋าไว้เลยแล้วก็ไปหารุ่นพี่ที่ตัวอย่างไวเลย
ครับ
เอาไปให้เสร็จปั๊บเลยปั๊บ ก็ไปหาเราซื้อรุ่นพี่ก็บอกว่าไอ้มาดมันเก็บเหรียญอันเนี้ยเอามาด้วยจากที่วันนั้นไปล้างป่าช้าแล้วมันก็เจอเหตุการณ์แปลกๆแล้วก็เหมือนเมื่อคืนเนี่ยมันเหมือนมันโดนผีอำหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันบอกว่ามีผู้หญิงเนี่ยแบบ
อืม
กำลังค้นหาอะไรอยู่ในห้องนั่นแหละ แต่คนนี้มันน่าจะใช่แต่น่าจะเกี่ยวโยงหรือเปล่าให้เราเซอร์ดูก่อน เหล่าซือก็เอาเหรียญจีนอันเนี้ยนะคะโบราณอันเนี้ย เดินออกมานอกประตูตัวนะคะแล้วก็โยนขึ้นมาบนฟ้า พอหล่นลงมาคุณเชื่อไหมว่าเหรียญอันเนี้ยมันเหมือนคนในมือปั่นเลยค่ะ
โอ้
แทนที่จะหล่นลงมาแล้วก็ แปะไปเลยนะคุณนัท
อ้อ
แบบว่าแบนลงไปเลยอะไรเงี้ยนะเหมือนเหรียญปกติเหรียญมันก็กลิ้งไปไม่ใช่นะคุณ เหรียญอันเนี้ยโยนขึ้นไปสามารถบอกเห็นกับตาผมเลยว่าเหรียญมันตกลงมาแล้วมันปักแล้วมันเหมือนเราเอามือปั่นเหรียญเล่นเนี่ย
ครับ
มันหมุนแบบนั้นเลยพี่ แล้วผมก็ตกกระจายรุ่นพี่ของผมมองยังตกกระจายเลย เหล่าซือก็มองที่สามารถแล้วก็ไปเก็บเหรียญอันเนี้ยหย่อนไปที่ขันน้ำมนต์ บอกเดี๋ยวฝากไว้ที่นี่แหละสักสามวัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเองก็มาเอาเหรียญอันเนี้ยไปแล้วก็ไปคืนที่เดิมเจอที่ไหนก็วางไว้ที่นั่น ไม่ต้องไปสนใจว่าจะอยู่ยังไง เองจำตำแหน่งที่เจอได้ไหม สามารถบอกจำได้ครับ ที่ล้างป่าช้าวันนั้นนะเองก็เอากลับไปแต่ฝากไว้นี่ก่อนสามวัน แล้วก็อ๋อระวังเนื้อระวังตัวหน่อยละกันช่วงเนี้ย
อืม
เพราะเผื่อจะมีอะไรมาทักมาเตือนก็ฟังฟังไว้มั่งละกัน
ครับ
แล้วเราซื้อก็ให้หูมาหนึ่งแผ่นนะคะ สามารถก็เก็บเอาไว้แล้วบอกของเมียผมเนี่ยผมให้ไปแล้วแผ่นหนึ่งเป็นไรนะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเราซื้อพูดแค่นี้แล้วก็ไม่พูดต่อนะคะรุ่นพี่ก็บอกเฮ้ยมาดชั่วโมงนี้ก็ระวังตัวหน่อยละกันเพราะว่าถ้าเราซื้อของเตือนเนี้ยก็ฟังฟังไว้บ้าง แล้วก็เหรียญเนี่ยอย่าลืมนะสามวันนะเองก็มาเอาไปเอาไปไว้ที่เดิมไปคืนแสดงว่าเก็บไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สามารถก็บอกว่ากลับไปนอน ใกล้จะถึงวันที่สามแล้วค่ะ สามารถก็ได้รับโทรศัพท์ตอนกำลังทำงานอยู่นะคะ ว่ามีอุบัติเหตุ รถชน กระบะชนกับมอเตอร์ไซค์สามารถบอกว่าไม่คิดหรอกค่ะว่าคนที่สามารถจะไปช่วยเนี่ยก็คือเมียของตัวเอง ถูกกระบะชนค่ะ ขาเนี่ยเหมือนกับแบบหักไปเลยคุณนัท
อื้อฮือ
ข้างหนึ่งใช่ค่ะ
ครับ
นอนเหมือนประสลบ สามารถก็ตกกระจายค่ะพอไปถึงนะคะพาไปส่งโรงพยาบาลเสร็จเลยเสร็จแล้วเนี่ย คุณหมอเขาก็บอกว่าต้องดูอาการนะคะว่าสภาพของขาข้างเนี้ยจะเอาไว้หรือว่าจะต้องตัด
อืม
เพราะว่าไม่มั่นใจว่ากระดูกเนี่ย แหลกหรือว่า หนักถึงขั้นไหนเพราะต้องพกต้องรอถึงพรุ่งนี้ค่ะ พอสามารถได้ยินก็เสียใจนะคะก็ขอให้แบบ มีตัวเองไม่เป็นอะไรมากแล้วกัน พอผลเอ็กซเรย์หรือว่าผลการตรวจออกมาก็คือว่าสามารถรักษาได้ไม่ต้องตัดนะคะ
ครับ
กระดูกไม่ได้รับการแตกหรือว่าแหลกอะไรไปมากมายก็สามารถเชื่อมได้ก็แต่ว่าต้องอยู่ในเฝือกแล้วก็ห้ามกระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ย สามารถก็บอกว่าต่อไปเนี้ยอาจจะไม่ทำอะไรที่มัน ไม่ปรึกษาใครหรือทำโดยพลการอีกแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะเล่าให้เมียตัวเองฟังว่าอาจจะเป็นเพราะเหรียญนั้นก็ได้เพราะว่าเคยฝันว่ามีผู้หญิงเนี่ยมาตีขาแล้วบอกว่าจะสั่งสอนอะไรเงี้ยนะคะ สามารถบอกว่าน่าจะมีส่วน
อืม
พอเมียของเขาฟื้นขึ้นมาก็เลยบอกกับสามารถว่าพี่ พี่เอาเหรียญนั้นน่ะ กลับไปคืนหรือยัง พูดออกมาครั้งแรกเลยนะคะสามารถก็ตกใจเลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าน้อย พี่ หนูว่าที่หนูฝันนะพี่จำได้ไหม พี่คิดเหมือนหนูหรือเปล่า
อืม
ต้องมีอะไรมาเตือนหนูแน่ๆเลยว่าที่มาตีขาหนูว่า
อ๋อ
ว่าสั่งสอนน่ะ อ่าพี่พี่เอาไปคืนเถอะหนูว่าเหรียญมันนั้นแหละบอกพี่เอาไปแล้วเนี่ยวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้แหละครบแล้วพอดีว่าน้อยเกิดเรื่องก่อนพรุ่งนี้ครบสามวันแล้วเราซื้อให้ไปคืน
อืม
พอถึงวันที่สามสามารถก็เล่าให้เราซื้อฟังเราซื้อบอกไม่เป็นไรหรอกเขาแค่มาตักเตือนน่ะดีแล้วดีเขาไม่มาเอาชีวิต
ครับ
เอาไปคืนแล้วก็เอาไปไว้ที่เดิมซะจะได้กลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาไม่ได้ไม่อยากอยู่กับเราก็อย่าหยิบเขาไปพอถึงเวลาของบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เขาเลือกเองว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
เองจำไว้นะของที่ได้มาบางครั้งอ่ะ มันก็เป็นของแถมแต่แถมมากับชะตากรรมที่เราไม่อยากได้เราซื้อพูดแค่นี้ การทำงานในที่นี้ต้องซื่อสัตย์
ครับ
จงรักภักดีกับหน้าที่การงาน อย่าคิดอย่าหยิบโดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้ขอ
อืมอืม
สามารถก็เลยจำค่ะแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยไปไว้ที่เดิมแล้วก็ยกมือกราบขอโทษ จนผ่านไปรักษาอ่าเมียของตัวเองเสร็จแล้วแล้วก็พอจะเริ่มเดินได้แต่ก็ไม่เป็นปกติดีนะคะ
อืม
สามารถก็เลยจำทุกอย่างเอาไว้แล้วก็ศึกษากับรุ่นพี่ทุกอย่าง แล้วก็ทุกวันนี้ก็สอนตัวเองว่าจะทำงานตรงไหนอะไรก็แล้วแต่คือความซื่อสัตย์สำคัญที่สุด
ครับ
อย่าคิดว่าของบางอย่างมันเป็นของแถมที่เราจะต้องได้สามารถบอกว่าบางอย่างมันมาในรูปแบบ ที่แถมมากับเรื่องราวที่เราไม่เคยเชื่อแต่เราต้องเชื่อว่า มีอยู่จริงค่ะ
อืม
เรื่องราวของพี่ฝนก็ประมาณนี้ค่ะคุณนัท
อืม เอาจริง ๆ เหมือนที่พี่ฝนเล่าให้ฟังครับ เหมือนเขามาเตือน
ค่ะ
เหมือนเขามาบอก แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็ประสบอุบัติเหตุจริง ๆ ด้วย
ใช่
เป็นตามที่เหมือนกับในฝันเขาเอา เอาอะไรมาตีตรงขาเนาะ แล้วก็เป็นตรงบริเวณจุดนั้นเลยเหรอครับ?
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ เอาสิ นะครับ คือถ้าเราทำมูลนิธิ คือ คือ คือผมเป็นคนหนึ่งที่ทำอยู่มูลนิธิเหมือนกันครับ แน่นอนสิ่งหนึ่งที่เราจะยึดมั่น
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในมูลนิธิ ก็คือ ผมเชื่อว่าทุกมูลนิธิเป็นเหมือนกันหมดเลยว่า ไม่ ไม่ว่าเราจะไปที่เกิดเหตุที่ไหนก็ตามแต่ ถ้ามีสิ่งของอะไรเราจะเก็บคืนกับญาติ ญาติผู้บาดเจ็บหมดทุกอย่าง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เชื่อว่าถ้า ถ้าใครเอา
ใช่
เอา เอาของคนเจ็บกลับมานู่นนี่นั่นกลับมาเนี่ย มันจะเกิดเรื่องไม่ดีต่อคนคนนั้น นะฮะ เพราะว่า เพราะว่า <coughs> เขาเรียกว่ามัน เราไปช่วยเหลือเขาอะเนาะ ไม่ใช่เราไปซ้ำเติมเขา
ใช่ค่ะ ใช
เพราะฉะนั้น่สิ่งหนึ่งโอเคมันมีทั้งบาดเจ็บแล้วก็มีเสียชีวิตด้วยนะฮะ ถ้าบาดเจ็บก็โอเค ถ้าเสียชีวิตเนี่ย ถ้าเราเชื่อในเรื่องนี้บางทีเขาอาจจะตามไปเอาของเขาคืนก็ได้
ใช
แล้วมันเคยมี่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่เราเคยดูข่าวว่ามีพวกอาสาไปไปหยิบของเข้ามาถามว่ามีจริงมีจริงแหละครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไปดูประวัติพวกนี้ได้เลยครับ อยู่ได้ไม่นานแน่นอน
ใช่
เราเชื่อแบบนั้น
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เหมือนเรื่องสมัยก่อนที่ย้อนไปนะคุณนัทนะ ขออนุญาตที่ว่าเรื่องกำไลผีอะนะ
อืม
ที่มันเป็นกำไลเหมือนกับว่าฝังเพชรนะ แล้ว อ่า คนที่ไปช่วยอย่างเงี้ย เขาไปเจอเหมือนกับแบบแขนเขาขาดหรือสักอย่างแล้วไปเจอกำไลอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปเอามาไปดึงออกมาอะไรเงี้ย แล้วเหมือนเจ้าของเขาเสียชีวิต เขาก็มาตาม จนกระทั่งอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
น่ากลัวนะคุณนัท ความซื่อสัตย์สำคัญนะ
อือฮึ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ นะฮะ อ้าว นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับพี่ฝน นะฮะตั้งชื่อเรื่องว่าของแถม
จ้า
นะฮะเป็นของแถมมาจริงๆด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับมูลนิธิ โอ้โห มีเยอะแยะมากมายที่ผมเคยได้ยินมานะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังใหม่แล้วกัน
ใช่ พี่ฝนชอบ
นะครับ ชอบไหม
ชอบ แล้วก็ศรัทธา ศรัทธากับ อ่า คนที่ทำพวกนี้นะ คือไม่ใช่ญาติพี่น้อง บางครั้งเนี่ยเราเห็นเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่ได้อะไร แต่เขาทำแบบไอ้ที่ดีก็คือต้องสรรเสริญนะคุณนัท
อืมถูกต้อง
ทุกองค์กร
ถูกต้อง
ใช่ ทุกองค์กร อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราต้องอยากให้เขาได้มีจุดยืนในสังคม
อืม
พี่ฝนเชื่อว่าความดีอ่ะอยู่นาน
ครับ ใช่ เอาจริงๆที่เราที่เมื่อไม่ต้องมองอื่นไกลเมื่อเร็วๆนี้ครับ ที่เชียงรายเนาะ ที่น้ำท่วมอะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่ๆ พี่ๆน้องๆอาสามูลนิธิจากทั่วประเทศเดินทางไปเชียงราย ซึ่งเอาจริงๆป่ะฮะว่าเขาไม่ได้มีเงินเดือนนะครับพวกเนี้ยเขาไปด้วยใจจริงๆนะครับ
ใช่
แล้วก็น้องคนที่ขอโทษที่ผมจำชื่อน้องไม่ได้ที่ขากลับประสบอุบัติเหตุนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เสียชีวิตนะครับ น้องผู้หญิงที่อยู่ทนอะไรไม่รู้ผมจำรหัสไม่ได้นะครับ
ค่ะ
มาตั้งศพอยู่ที่วัดมหาบุตร เราก็ไปช่วยงานกันเหมือนกัน นี่แหละครับ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่มีอะไร support เขา แต่ว่าเขาไป support คนอื่นด้วยใจ
ใช่ค่ะ
แน่นอนเหตุการณ์แบบนี้มันมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งหลายคราวแล้วครับ แล้วก็เออผมจะพูดอยู่ทุกครั้งด้วยความที่เราคลุกคลีอยู่กับวงการอาสาสมัครหรือว่ามูลนิธิครับ ผมจะยกตัวอย่างพี่ที่ผมรู้จักคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเขาชื่อพี่อาร์ต
ค่ะ
พี่อาร์ตเขาทำอยู่กับผมนี่แหละฮะที่มูลนิธิแม่นาคพระโขนง
ค่ะ
บรรเทาภัยรัตนพามเขาเป็นดับเพลิงเป็นอาสาสมัครบรรเทาภัยสาธารณะนะฮะเราเชื่อว่าถ้าคนถ้าคนเป็นอยู่หน่วยดับเพลิงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีพี่อาร์ตไฟไหม้บ้านตัวเอง
ค่ะ
จากที่เคยไปช่วยคนอื่นเขาแต่วันนี้เอ่อแต่วันนั้นน่ะเขาประสบภัยด้วยตัวเองคือไฟไหม้บ้าน สิ่งหนึ่งที่เขาหยิบออกมาได้คืออะไรรู้ไหมฮะ สโลงตัวเดียวพี่
โอ้
หยิบสโลงออกมาแล้วก็ใส่สโลงออกมายืน ยืนรอรถดับเพลิง แล้วพอรถดับเพลิงมาคือรถที่บรรเทาภัยรัตนพราหมณ์นะครับ
ค่ะ
มา มาถึงที่เกิดเหตุมาถึงหน้าบ้านเขาสิ่งหนึ่งที่พี่อาร์ตทำก็คือพี่อาร์ตไปหยิบสายฉีดน้ำดับเพลิง
ค่ะ
แล้วไม่ได้ฉีดเข้าบ้านตัวเองนะครับ
ค่ะ
ยืนฉีดเข้า
ฉีดเข้าบ้านคนอื่น
บ้านบ้านข้างๆครับ เพื่อให้บ้านข้างๆเนี่ยไฟมันจะไม่ลุกไปถูกต้อง
บ้านไฟลาม
พี่คิดดูสิ
โอ้โหจิต
แล้วพอเขาดับเสร็จนะ พี่อาร์ตนั่งอยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วแบบน้ำตาตกในอะครับ ไม่ได้เอาไม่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 ได้เอาอะไรออกมาเลยครับ
ค่ะ
ใช่นี่ครับ นี่คือคือจิตใจที่เขาเป็นจิตใจที่เป็นอาสาจริง ๆอะแน่นอนแหละถ้าเป็นถ้ามันไม่รู้อะน้ำมายังไงก็ต้องดับบ้านเราก่อน แต่เขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าถ้าดับบ้านเรายังไงมันก็มันก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยไปไปไปช่วยบ้านข้างๆดีกว่าให้เขาให้ไฟไม่ลามไปครับอืมอืม
ไม่ไม่ให้เขาเกิดเหตุใช่ เนี่ยคือจิต
เนี่ย ใช่ ผมจะยกตัวอย่าง คือหลายคนถามว่าเราจะทำทำไมก็มีหน่วยงานอยู่แล้ว ไม่พูดดีกว่า
ใช่ค่ะ <laughs> ให้คิดเอง
<laughs> เออ ครับ เออเอ้าพี่ฝนวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติ
ได้จ้ายินดีเช่นกันครับแล้วก็ก่อนจะวางสาย
ค่ะ ค่ะ
มีฝากอะไรไหมฮะบ้านฟ้าบ้านแดงในตอตอ
ค่ะ ก็ฝากในช่อง YouTube นะคะติดตามคืนเผาผีพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนแล้วก็เดอะช็อคด้วยนะคะ
โอ้ ครับ ครับผม
ตาพี่ฝนก็จะเล่าอยู่ประมาณสามรายการอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลย
สลับกันไปได้ตามโอกาสนะคะ
ครับนะขอบพระคุณมากๆนะ
ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะคุณนัท
ครับ ได้ครับพี่ รักษาสุข
เอ๊ะต้องเรียกทิศหรือเปล่า
ไม่เรียกนัดนี่แหละครับพี่เรียกทิศไม่ค่อยชินครับ
แล้วคุณนัท <laughs> โอเคค่ะ
จ้า ขอบพระคุณมากครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ